สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo อายิโนโมโตะเครื่องปรุงรสอูมามิ
อ่ะดูซิว่าจะกินกันลงหรือไม่แล้วมาฟังคณะกรรมการว่ารู้สึกยังไงกับ2เพลงอ้าวเพลงที่2ครับคุณเอวารุณีเชิญเลยครับ
ตอนทำนา ชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง เชื่อข้าเฟืองเลืองเลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอ่ยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว คำเยินย่อเอออ กันเกลียวกล่าว เออ ด้วยข้าสาววิไล พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนามแววดาว สิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า นางดาวเรืองโดนอายหนุ่มแซวมือ เอย เรียกอีมา ดาวเรือง
ดาวเรืองดาวโรยนะครับของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์โอ้โห พอร้องมานี่ไม่น่าเชื่อ
เสียงกังวานเลย
มากเลยนะชอบตลกคนไหนมากที่สุดถ้าเป็นผู้ชายถ้าอยากให้เป็นแฟนเงี้ย
ถ้าเป็นแฟนเลยใช่ไหมคะ ตอนแรกหนูชอบพี่แจ๊ค
อ้าว
แล้วต่อมา หนูชอบพี่จักรบุ๋ม แต่ตอนนี้หนูเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนชอบใครฮะ
ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ
Action the verdict.
2020.